สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกันอีกกับช่องมันสุกมากนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานหลายวันนะครับ ช่วงนี้ผมก็มีงานหลายอย่างธุระหลายอย่างที่ต้องทำนะครับ วันนี้ผมก็จะเอายอดของเดือนล่าสุดนะครับ ก็เป็นสิ้นเดือนมกรานะครับ ของการขายภาพนะครับ มาบอกว่าได้ จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็มีของรวมกันสองเว็บนะครับ Shutterstock กับ adobestock นะครับ ราคาก็ประมาณนี้ เอ้ย รายได้ รายได้ไม่ใช่ราคาครับ รายได้ที่ผมได้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมเอาสองเว็บนะครับ เบิกรวมกันก็ได้ประมาณ สามพันสามร้อย กว่าบาทนะฮะ ก็เป็นพอเป็นค่าขนมได้นะครับ นี่ก็คือเงินที่สามารถสร้างรายได้จากออนไลน์ได้จริงๆนะครับ สามารถทำเงินกับ การทำออนไลน์ด้วยด้วยภาพนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ อย่าลังเลนะครับ ก็ต้องลงมือทำเลยนะตอนนี้นะครับ เพราะว่าการขายภาพ ออนไลน์นะครับ มันใช้เวลานาน ไม่ไม่ไม่เรียกว่าใช้เวลานานดีกว่า เอาเป็นว่าเรียกว่าใช้เวลาเป็นใช้ใช้ระยะเวลามันต้องใช้เวลาดีกว่า ใช้เวลานานมันก็อาจจะสำหรับบางคน แต่บางคนก็อาจจะขายได้เร็วก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ลงมือทำก่อนดีกว่า มันต้องใช้เวลาเรื่อยๆนั่นแหละ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องใช้เวลาเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันได้เงินจริงนะครับ วันนี้ก็มาสั้นๆก่อน ช่วงนี้คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าใครจะเสนอคอนเทนต์มาก็ ก็คอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดผมพอจะทำได้ ผมก็จะมีเวลามาอัพให้นะครับ อ่ะ ให้ดูรายได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะ สร้างรายได้ ในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะครับ แต่มันต้องค่อยๆทำนะ ส่งทุกวันทุกวันนะครับ อย่าเพิ่งรีบ ส่งไปแล้วไม่ใช่ว่ามันจะขายได้เลยนะครับ มันต้องใช้เวลาให้คนเห็นก่อน โอเคไหม ประมาณนั้นนะครับ ก็มีสองยอดตามนี้นะครับ วันนี้ก็แค่นี้สั้นๆแล้วกัน สวัสดีครับ